นำดอก เฮ้ยเตรียมตัวแสดงเด้อ
กราบสบายดีดีที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่น้องลีอีกแล้วมื้อนี้ก็สิมาแปลกๆแหน่หน่อยหนึ่งเพราะว่าบ่แม่นแนวของบ่าวไก่เด้อถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเนาะพ่อแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เข้ามาชมช่องบ่าวไก่เนาะส่วนหลายก็บ่าวไก่ก็สิเฮ็ดทางด้านการซ่อมแปลงทางด้านเครื่องส่อเครื่องเสียงหรือว่าวิถีชีวิตของตัวเองนั่นแหละทั่วไป แต่บ่บ่บ่เคยแบบมาถ่ายแบบนี้จักเทื่อก็เป็นครั้งแรกครับเป็นคลิปแรกของบ่าวไก่เนาะที่มาถ่ายทำในแบบนี้เนาะเนาะก็สิปิดการเขินๆหน่อยๆหนึ่ง
มาอ่าน้องกันเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ให้ด้วยเนาะกราบสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง
เนาะ เป็นไผเนาะนี่ โอ้ย
เอฟ ซี ทางอ่าพี่อ้ายเนาะทางเบาไก่ว่าซั่นซะอ่า
ทางบ่าวไก่น้องลีเนาะอันนี้ก็เบาเวียดนะ
โดยพาเพิ่นมาอ่าลุยงานมื้อแรกพ่อพี่น้องเอ้ยคลิปแรกเพิ่นว่า
ครั้งแรกมือแรกมือใหม่ <laughs> จักเป็นอะไรฝากฟังเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
จักสิเป็นแนวใดเนาะโอ้ ยเนาะ อ่าพาเพิ่นมาลุยเบิ่งว่าสิเป็นแนวใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นก็หากันมาแต่บ้านอ่ามาแต่บ้านหนองลีเนาะพี่อ้ายเนาะ
แม่นแม่นบ้านหนองลี
พามาฮอดบ้านโคกพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมาเที่ยวมาชมเบิ่งมาถามไทยเบิ่งทั้งอ่าครอบครัวอ่าจังใดผู้ที่เพิ่นที่ยากจนเนาะก็อยู่ทางบ้านโคกปะวายเฮาพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ
โดยโดย
ก็มาฮอดบ่อนฮอดที่เรียบร้อยเนาะมื้อนี้
โดย
อ่าเป็นจังไดเป็นจังไดความรู้สึกตอนนี้
ตื่นเต้นหน่อยหนึ่งมือยังสั่นเลยเสียดีเงินในย้อน <laughs> มีไม้การสั่นเด้อแต่เฮตลกติดตลกเฮฮาหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อคลาย
โอ้ โดยโดยเอาบ่เป็นหยังเนาะ
คลายเครียดความบันเทิงเนาะ
โดยนี่เด้อันนี้ก็คืออ่าจังใดมาที่บ้านที่เฮือนของอ่าจังใดสาวลีเพิ่นมื้อนี้ก็
อืม อันนี้คือเป็นสถานที่เพิ่นพักพาอาศัยเนาะคือชีวิตจริงเหตุการณ์จริงของจริงของแท้เนาะบ่แม่นว่าของอ่าแต่งเติมเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งภาพบรรยากาศเรียลไทม์แบบสดๆมีหนองน้ำนำก็ดีอย่างหนึ่งเนาะสำหรับการใช้ล้างถ้วยล้างบวงหรือว่าหดผักหดหญ้าใช้อาบ
ของเราเพิ่นนี่เฮ็ดใช้กันโพดๆดอกเห็นว่ากัน
ไปบัดนี้
โอ้
เจ้าบ่
สบายดีบ่ตา
โดยสบายดี
โดย
<laughs> และเพิ่นชาติลาดแป้นเพิ่นอยู่ก็ได้แต่สิว่าจังใดเนาะพี่น้องก็เคยเห็นอยู่บ่นั่นนี่เคยพ้ออยู่บ่แบบนี้
เคยเห็นพ่อแต่ในคลิปซั่นดอกก็แวบๆแวบๆซั่นดอก
เบิ่งแหน่ประตูประต่างเพิ่นน่ะเนาะ
นะ ประตูเพิ่นเนาะบนสถานที่เพิ่นพักผ่อน
เคสแรกพี่น้องเอ้ยเคสแรกพาอ่าพี่อ้ายเพิ่นมากับพ่อแบบนี้เลย
เห็นเลขของบ่าวไก่เนาะ
ขออนุญาตเด้อเนาะ
บ่เคยเด้อขออนุญาตเด้อ
โอ้
โอ้ย
อ๋อตัวเนาะ โอ้ยสบายด
สบายดีเด้
ี
อสบายดีสบายดีขออนุญาตถ่ายทำเด้อ
โดย
เพิ่น
คือมืดแท้บ้านนี่
เนาะ
เปิดแฟลชได้บ่วะ
อ่าออกมานอกพี่ก็ได้เนาะอ่าออกมานอกพี่ก็ได้
มืดคนนะ ออกมานอกเด้อเจ้า
เพราะว่าคือทางเพิ่นนี่ก็เฮ็ดในนามแบบว่าสไตล์แบบอ่าแปลงซ่อมแปลงนั่นนี่เนาะแล้วก็ถ่ายคลิปทั่วไปนั่งห่มก็ได้เนาะไป
อ่า นั่งนั่งธรรมดาก็ได้หามันนั่งก็ได้หามันนั่ง
อ่านี่ละนี่นั่งห่มนี่ก็ได้ว่ามันห่มนี่
อันนี้ก็ เป็นเป็นอันคลิปแปลกๆแนวใหม่ของบ่าวไก่สำหรับบ่าวไก่เนาะคือว่ามือใหม่เพราะว่าเพราะว่าเป็นคลิปแรกส่วนหลายก็เฮ็ดทั้งซ่อมแปลงหลายกว่า
อ๋ออันนี้นะก็จะชวนเพิ่นมานำนี่กับใกล้กันแน่ครับนะแล้วก็แบบว่าอยากให้ทาง เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งได้ชมหลายๆแบบเนาะ
โดยโดย
นั่งขนมงอมอยู่ถามไทยเบิ่งเนาะ
โอ้แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ครับ
เดี๋ยวบอก
ซื้อหยังตัวโตน่ะ
บอกได้ไหม
บ่
บอกเพิ่นเด้อหั่น
สบายดีด้วยสบายดีฮะ
สบายดีอยู่สบายดีก่อน
หมูชาเป็นบ่น้อเป็นคือหลานตุนบ่น้อบัดนี้
โอ้แซ่บเลยฮะเนาะ
<laughs> อ่าพอพอเพิ่นไปหาเงินว่าซั่น
พอ
บ่มาอยู่
พอเพิ่นไปหาเงินบ่เจ้าน่ะซื้อหยังขออนุญาตเด้อเพราะว่าช่องใหม่น่ะนะ
ข้อยชื่อนาลี
ซื้อนาลีเนาะ
โดย
เป็นได้ชีวิตการเป็นอยู่อยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
ก็คือเห็นนี่แหละ
คือเห็นบ่คัดของคัดสนอยู่หรือวะหรือว่าแนวใด
แม่น
คัดสน
แม่น
เรื่องเงินเรื่องทองนะเนาะ
แม่น
ข้อยสิถามตรงเลยในหนึ่งว่าข้อยคนตรง
เออเอาหยังก็เอาแบบตรงๆแม่นๆโลดเลยบ่ให้ตัวคือเว้าหั่นแหละ
อืม อืมโอ้มีลูกเต้าจักคนนะขออนุญาตถามเด้อ
มีสามคน
สามคนผู้นี้ก็แม่นบ่
แม่น
ผู้นี้ก็แม่นผู้ผู้ยังน้อยอยู่ก็ก็แม่น
แม่น
และอีกผู้หนึ่งได้ซะบัดนี้
โรงเรียน
โอ้เพิ่นไปโรงเรียนอยู่เนาะ
แม่น
ในห้างลูกสามลูกสี่เลยเนาะ
อืมแม่ฮ้างลูกสาม
แต่ว่าคัน
แม่ฮ้างลูกสามก็ยังงามอยู่เด้
อ่าสำหรับบ่ต้านี่ก็คิดว่ายังบ่ห้างเด้
ฮะ
สำหรับบ่ต้านี่ว่าบ่ห้างว่ะเพราะว่ายังบ่ได้มาปะมาห้างกันเด้
โดย โอ้แม่นเนาะ
แต่จะเพิ่นคิดสองคนซื่อๆว่าเออปะก็ได้บ่ปะก็ได้ซี้นะ
โดย
อ่ายังเว้าอยู่แบบถามเพิ่นเพิ่งดูยังเว้าอยู่แบบใดคือเว้ากันนานๆว่ะโอ้ยเนาะแบบมาฮ้ายกันบ่บ่บ่ได้ขึ้นอ่าบ่ได้ถึงขั้นลงไม้ลงมือตีบ่
ยัง เอ้ย
บ่
เออ
ก็ร้ายกันก็แบบ
ฮ้ายกันปกติ
ตีก็มีเทื่อหนึ่ง
โอ
เออ้
อันนั้นเป็นเรื่องปกติดอกอันนั้นนะ
แม่น
ต่างแต่ว่าเพิ่นสิตีข้อยตีแรงหั้นแหละ
แต่ว่าตัวที่บ่พอใจแบบหนักๆนี่ก็คือเพิ่นมั่วสุมในในในการพนันแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
แบบเพิ่นติดยาหลายกว่าเนาะ
โอ้ไมค์ข้อยสิดีอยู่บ่บ่ตา
เอาเอามันมีสายเสียบอยู่บ่ของเจ้า
บ่ มีอยู่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามันสิดูดเองดีอยู่
แม่นว่าเนาะ คือว่าแหละอ่าคลิปแปลกแนวแน่พี่น้องเอ้ย
เออไฟเพิ่นก็ไฟเพิ่นบ่ค่อยแรงคือว่า
อื ม
เสียงสิเบาหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
เว้าดังๆเด้อซะเด้อ บ่ตาก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิได้พ้อกับคนบ้านเจ้าของได้อันนี้นะคิดว่าเออไปทางอื่นยันว่า
บ่ อืม
เห็นในทางอื่นน่ะนอนกระตอกกระแตบบัดมานี่ป๊อ
เจ้านี่สิเขินข้อยอายข้อยได้เนาะเบิ่งทรงนี่เนาะบ่ต้องเขินเด้อเฮ็ดธรรมดาแล้วข้อยได้สิอายเจ้าเพราะว่าข้อยที่ข้อยมาจับกล้องครั้งแรก
อ่า
อ่าถ่ายทำเนาะ
อ่ะ
โดย
ไปกันทำความรู้จักกันไปหั่นแหละ
ก็ สิขอถามตรงๆเลยเด้อบัดนี้ได้เข้าประเด็นเลยเด้อ
โดย
สมมุติว่าคันคันคันเพิ่นมานี่เป็นจั่งใด สมมุติว่า
ถ้าเพิ่นมา
สามีเจ้าหั้นนะ
อ๋อ เพิ่นมาก็บ่รู้คือกัน
บ่รู้คือกันเนาะยังยังให้คำตอบบ่ได้เนาะ
แม่น ก็เพิ่นยังบ่มาเนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่ไสก่อนเดี๋ยวนี้
อยู่ไทย
เพิ่นอยู่ไทยเนาะเพิ่นเปิดไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นบ่
แม่น แม่น
เงินทองนี่เพิ่นบ่ได้ฝากมาให้ลูกให้เต้าใช้นำบ่
เพิ่นบ่ได้ฝากแต่เฮิงแหละ
โอ้ ขาดการอันติดต่อบ่ได้ติดต่อกันบ่เดี๋ยวนี้
เพิ่นบ่ได้โทรมา
เพิ่นบ่ได้โทรมาเนาะ
แม่น
เงินทองก็บ่ได้ฝากมาให้ใช้
แม่น
หรือเพิ่นเพิ่นบ่รู้จักบ่จักหรือเพิ่นติดต่อบ่ได้น่ะหรือว่าแนวใด
เราติดต่อไปอยู่บางเทื่อเพิ่นก็ บ่ได้รับ
โดยเพิ่นบ่ได้รับสาย
เพิ่นบ่รับแล้วเพิ่นก็บ่โทรมา
โอ้ สาเหตุหลักๆคือแยกทางกันก็คือว่า
ไปทางไผทางมัน
ไปทางไผทางมันบ่ได้ผิดเถียงกันบ่
ก็มีอยู่
มีอยู่เนาะ
แม่น
แล้วคือว่าล่ะชีวิตครอบครัวก็แนวนี้แหละ
แม่น
อันผู้เว้านี่ก็คือกันผ่านผ่ามาก็บ่ธรรมดา ไสมันอยู่บ่นอนเจ้า
นอนอยู่
นอนอยู่นี่เนาะ
แม่น
โอ้ยนี่เด้อบ่อนคือบ่อนนอนเพิ่นเด้อ อยู่กระท่อมท่อมน้อยเด้อ อยู่นี่กับอยู่นาอันนี้ก็เป็นนาเจ้าบ่
นาพ่อนาแม่
นาพ่อนาแม่เนาะนาเพิ่นมีเนาะอันนี้ก็เถียงนาเพิ่น
แม่น
สภาพก็ได้ กินข้าวกินน้ำกับหยังแต่ละมื้อ
ก็บ่มีแนวกิน
มีแนวกินเนาะ
แม่น บ่รู้ว่าสิหาหยัง มันบ่มี
อืมค่อนข้างเนาะข้าวน้ำก็ปีนี้ได้อยู่บ่ได้ประมาณเท่าใด
ได้ข้าวสี่สิบปลายสอบ
อ๋อเด้เนาะ
แม่น
พอกินอยู่ซั้นเนาะ
แม่น
โดย อ้าวบ่จักทางไปแล้วแบบนี้
อื้อ
<laughs> เลิกกันนี่เฮิงแล้วบ่ ได้จักเดือนละ
เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาก็หลายเดือนแล้ว
โอ้หลายเดือนแล้วเนาะ
แม่น
ได้ประมาณบ่สี่ห้าเดือน
ประมาณ สองสามเดือนนี่แหละ
สองสามเดือนเนาะ
แม่น
อืม มีผู้มาถ่ายนี่หลายเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
แม่นบ่ข้อยเห็นแวบๆแต่ในช่อง YouTube ซั่นดอกเห็นเจ้าซั่นดอกนี่เป็นไผเนาะบ่คิดบ่ฝันว่าข้อยสิได้มาเห็นเจ้ามื้อนี้ได้มาถ่ายซั่นดอกบ่ได้เข้านอนบ้านแล้วบ่เจ้าอยู่นอนนอนอยู่นาเลย
แม่น นอนอยู่นาเลย
โอ้หลายปีหรือว่ามานอนอยู่นานี่หรือว่าหากันมานอน
สิบปลายปีเลย
สิปลายปี
แม่น
ใช้ชีวิตอยู่ทุ่งนาแล้วจนใหญ่
แม่น
โอ้ธรรมดาซะเนาะ
โดย
ไปพาไปเบิ่งลูกเจ้าแหน่ลูกน้อยนะที่ไหนไปพาพาเข้าไปเลยสบายดีแม่สบายดีสบายดี
สบายดี
เป็นแนวใดเนาะนี่เนาะคือสิเฮ็ดหยังนี่นี่ฮะ
เฮ้ยว่าคือว่าสิตั้งน้ำ
ตักน้ำบ่
โดย
ตักน้ำหดผักบ่หรือล้างถ้วย
เอ้ย
เฮาขออนุญาตถ่ายทำคลิปเด้อนี่เด้อแม่เด้อ
โดย
เอาสบายดีบ่ต้องเขินอายข่อยเด้อสาวเอาสบายดีสาวหยังเนาะนี่นะ
ตายังบอกนะแม่ ชื่อไซ
ซื้อใสสาวใสเนาะเจ้าเจ้าเป็นน้องผู้นี้บ่
แม่น
น้องเจ้าเนาะ
แม่น
โอ้หน้าตาคล้ายๆคือกัน
เอ้อ
อันนี้ผู้ผู้ผู้ที่สามเนาะลูกเจ้าเนาะ
แม่น
ผู้หญิงหรือผู้ชายเพิ่นนอนรับแล้วเนาะ
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะชื่อหยังเนาะลูกเจ้าเนาะ
ยังบ่มีชื่อ
โอ้ยังบ่มีชื่อเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ผู้ที่สองเนาะพากันอยู่ไร่อยู่นาเบิดทั้งสองหรือบ่ทั้งสองทั้งสาม
แม่น อยู่นำกันหมดทุกคนเลย
อืม นี่เนาะพี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งส้มกันเนาะอันนี้คือสิชีวิตของคนอันบ้านอันบ้านเฮาเนาะหรือว่าสมัยสาวลูกสมัยสาวนาเนาะความทุกข์ความยากความจนมันบ่เคยปราณีไผจักเทื่อได้เนาะเข้าไผแล้วก็ออกยากมีแต่สู้ซนเอาหั้นแหละเนาะ
โดย
สู้ซนสู้สู้สู้เอาเจ้าก็สู้สู้ไปเรื่อยๆได้จักมื้อหนึ่งก็ดีแหละ
โดย
ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เข้ามาชมคลิปเอาไก่ก็ไปอยากสนับสนุนหรือว่าช่วยช่วยเหลือก็ได้เนาะติดต่อเข้ามาได้เนาะทางทางไผก็ได้หรือว่าทางเบาต้าเบาเวียดก็ได้เนาะหรือว่าทางเบาไก่นี่ก็ได้ เนาะเพื่อการให้ชีวิตที่ดีให้เพิ่นขึ้นกว่าเก่าโอ้ยเว้าก็ติดขัดเนาะสถานที่เพิ่นอยู่เพิ่นเซาก็คืออยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะเบิ่งนี่เบิ่งชมกันนี่อันนี้ก็เพิ่นเพิ่นนอนอยู่นี้อันนี้ก็เถียงนาเพิ่นทั้งพ่อทั้งแม่เนาะอยู่อยู่นี่อยู่จักคนก่อนในในในอยู่ในอยู่นี่อยู่เถียงนาอยู่นาเจ้านี่
เก้าคน
เก้าคน
แม่น
มีหยังมีพ่อพ่อแม่
แม่
เอื้อย
แม่ มีน้อง
น้อง
น้องมีสองคน
น้องเจ้านะยังมีสองคนเข้าโรงเรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่
เพิ่นอยู่ไส
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเนาะโอ้บ่ได้อยู่นาเนาะเจ้าเลยเฮ็ดหยังอยู่บ้านเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังบ่
แม่น บ่ได้เฮ็ดเวียกหยัง
โรงเรียนก็บ่ได้เข้าบ่
ออกแล้ว
ออกแล้ว
แม่น
เรียนฮอดม.ใดคือออก
เข้าฮอด ป. สาม
ป.สามเขียนอ่านอ่านได้เขียนเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่
โอ้ก็ดีหน่อยหนึ่งเนาะอ่านได้เขียนเป็นเนาะพอได้ติดโตเฮาได้คันอ่านได้เขียนเป็นไปไสก็มาไสก็สำบายเนาะ
แม่น
สบายแก่โตเฮาเองหั้นนะเพราะว่าไปหั้นไปนี่ก็ต้องอ่านได้แล้วก็เขียนเป็นหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตการไปนี่เนาะเฮ็ดงานเฮ็ดการก็สำบายเนาะ
แม่น
บ่ได้ไปทำงานทำงานอยู่ไสบ่เดี๋ยวนี้
อยากไป
อยากไปอยู่บ่
แม่น
อืมอยากไปไสอยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยหรือว่าอยู่บ้านเฮา
อยู่แถวบ้านก็ไป
แถวบ้านก็ไปเนาะ
แม่น
คันมีผู้ติดต่อมาอยากเฮ็ดหรือว่าชวนเจ้าไปเฮ็ดเวียกนี่เจ้าสิไปอยู่บ่อันนี้ถามเลยไปเนาะ
แม่น
โดยโอ้เอาฝากฟังนำพ่อแม่พี่น้องเด้อไผมีการมีงานก็ได้อากสิพาเบิ่งบรรยากาศเลาะๆไปอันนี้ก็มียูทูบเบอร์มาหลายท่านโอ้เต็มอยู่รอคิวกันอยู่ <laughs>
สบายดี
กินข้าวเที่ยงกับหยังเนาะแม่
โอ้ย
ยังพันมีบ่
เกี่ยวปลาแต่จะเที่ยงแต่วิ
บ่ โอ้ส่งหิวข้าวแท้บัดนี้ <laughs> หยอกหยอกเด้อ
แล้ว เฮ้ย
หยอกหยอกหยอก
กินแล้ว เกี่ยวปลา
โดยโดยนอนรับพันดีอยู่บ่อยู่แถวไร่ทุ่งนานี่
เอ้ยนอน
พันเห็นเลขเห็นเบอร์อย่าบอกบ่ใกล้แน่บ่ใกล้สิมาเดียวนี่คือถูกแท้
บ่ บ่ได้พันหินยัง
<laughs>
<laughs> อืม
อืมหยอกหยอกหยอกพอได้เว้าได้ม่วนได้หัว
อืมแม่น
บ่ต้องเครียด
อืม ก็มี <laughs> จะเขาเว้าให้เนาะ
โอ้ยบ่เป็นหยังลูกก็มีความเว้ากันแม่เอ้ย
สบายดี
เอาขออนุญาตถ่ายเถียงเจ้าหน่อยเด้อ
อ่าแง่น่ะเนาะ
นี่เพิ่นนะ
โดยบ่วงเพิ่นน่ะ
พูด
มีเท่านี้บ่นี่
แม่น
เออ หลังคาก็ยังบ่อันทันค่ำก็เห็นดาวออกมาเลย
เนาะเนาะหลังคาเนาะ ส่องเบิ่งดาวได้เนาะ
เออ เนาะ อ๋อ น้ำกินได้ไปตั้งอยู่ไสน้ำ
กินนะ
เดี๋ยวเขาขออนุญาตถ่ายเทิงๆให้หน่อยเด้อ
โดย
บ่อายเนาะ
บ่ว่าโดย
บ่อายนะครับนะ เออเดี๋ยวเทือนซานละเอิ้นเถียงหน้าบนสถานที่ เปิดนอนเนาะ ที่พักพาอาศัยขออนุญาตเด้อ กระข้างสุดลวดในหนึ่งได้อบ่าวไก่นี่ก็ได้
ได้เลย โอเคบ่
อ่าโอ้ตัวผมก็ได้ เอามาคนนี้ก็สิขออนุญาตจบคลิปไว้ก่อนเนาะ
โดยโดย
คลิปมากับบ่มี ก็สิประมาณนี้สำหรับการ
โดย
มาถ่ายทำเดี๋ยวบ่ต้าปิดคลิปให้กันนะ
ก็ถือว่าจังใดก็คือเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะฝากอ่าพ่อแม่พี่น้องอ่า เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ติดตามรับชมเป็นกำลังใจเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะถือว่าทางครอบครัวอ่าของสาวลีเพิ่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวเนาะที่ว่ายังลำบากยังขัดสนอยู่อยู่ทางบ้านโคกป่าหวายเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเลยก็เป็นคนอ่าบ้านบอต้าเองเนาะพี่น้องส่วนทางอ่าพี่อ้ายไก่เพิ่นก็ถือว่าเป็นคลิปแรกที่ได้ถ่ายวิถีชีวิต
เนาะ แล้วก็อยู่
การเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ว่าตกทุกข์ได้ยากเนาะ
โดย ของชาวบ้าน คลิปแรก ของบ่าวไก่
อืมจังได้ตื่นเต้นอยู่บ่
ตื่นเต้นเลยมือจนสั่น <laughs> ใจสั่นนำเนาะ
สมมุติอ่าคือบอต้านี่จนโอ้ชบจนแหกพี่น้องเลยแล้วก็ได้แปดนาทีคลิปแรกนะ
โดย
คลิปแรกของบอต้าเนาะไปถ่ายกับบอจิตเยียดลงมาถามบอจิตพี่น้องเลย
โดย
อ่าก็เข้าใจความรู้สึกเพิ่นอยู่อ่ะจังใดก็คือสิได้ขอโตวจบคลิปแล้วก็ไปเรียกไปงานต่อเนาะบัดนี้
แม่นครั้งแรก โดยโดย
ก็ อ่าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งชมคลิปให้แต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
โอ้
บ๊ายบาย
สบายดี สถานที่